วสิทธิ์ครับคุณวสิทธิ์ในเครือเบทาโกรเองก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่สนับสนุนกีฬาโดยเฉพาะยิ่งกอล์ฟมา ต่อเนื่องยาวนานนะครับเล่าถึงความตั้งใจในการที่จะสนับสนุนโดยเฉพาะยิ่งกอล์ฟนิดหนึ่งครับเพราะว่าทั้งชายทั้งหญิงเลยมีสนับสนุนอยู่หลายคน
ก็แน่นอนนะครับว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับว่าปีนี้เป็นปีที่ 16 แล้วของ Honda นะครับแล้วก็เป็นปีที่เราได้กลับมาจัดเต็มรูปแบบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความสนุกสนานเนี่ยคงกลับมาเต็มที่นะครับอย่างที่ทุกคนรอคอย แล้วก็สำหรับเบทาโกรเองเนี่ยเราก็ได้ร่วมสนับสนุนนะครับรายการนี้มาต่อเนื่องถึง 9 ปีเต็มนะครับแล้วก็ ตลอดระยะเวลา 9 ปีเนี่ยผมว่าเราก็ได้รู้จักทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็รู้จัก player มากมายนะครับที่สำคัญเองเนี่ยเบทาโกรเองก็เรามีเบทาโกร global brand ambassador ดังๆหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมโปรเมนะครับโปรเอเรีย โปรโมริยานะครับหลายๆท่านที่แข่งขันใน LPGA แล้วก็ทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับนอกจากโปรสุภาพสตรีนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกแล้วเนี่ย ย้อนกลับไปเนี่ยเราก็ได้รับการ โชคดีนะครับที่เราได้มีส่วนร่วมสนับสนุนกับวงการกอล์ฟสุภาพบุรุษชายนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรธงชัยใจดีนะครับโปรกิรเดชอภิบาลรัตน์แล้วก็โปรน้องๆอีกหลายๆท่านเลยนะครับที่แข่งขันทั้งในประเทศไทยแล้วก็ไปโด่งดังในต่างประเทศนะครับนั่นเองเนี่ยแพลตฟอร์มของการแข่งขันกอล์ฟเนี่ยนอกจากจะทำให้เยาวชนแล้วก็นักกีฬาอาชีพเนี่ยได้เป็นไอดอลแล้วก็เป็น ตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะพัฒนาเป็น คนที่ดีของประเทศแล้วทำชื่อเสียงประเทศแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยทุกคนของเราเนี่ยได้ภาคภูมิใจนะครับในความเป็นชาติไทยของเราแล้วก็นักกีฬาของไทยของเราทุกคนด้วยครับ สำหรับในรายการก็ขออนุญาตครับว่าเราก็มีบูธนะครับที่ยังจัดชิมแล้วก็รับประทานนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้
ครับ
รับเกียรติจากผู้ชมและนักกีฬานะครับที่จะได้ ชิมแล้วก็ใช้อาหารเบทาโกรเนี่ยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความแข็งแรงของร่างกายที่จะแข่งขันต่อไปด้วยครับ